เรามองข้างบนอ๋อมันไปต่อมา มันมีรอยแต่ถ้าเราดูข้างเนี่ยจะไม่เหมือนมันจะลงอย่าง
แต่ทำประเภทนี้ทำร้ายสังคม แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาเหนื่อยมาทำนู่นทำนี่
ครั้งที่สอง
ฮะ
ครั้งที่สองครับ
หลังจาก
ประมาณครั้งที่สอง
แล้วเนี่ยทำหน้าที่อะไร
แฟนก็พามาเที่ยว
อะไรนะ นั่งรถมาด้วยกันแฟนครับ เราไม่ได้เที่ยวไกลนะ เที่ยวนานด้วย ให้ความร่วมมือ มีอะไรจะพูดไหม ผิดไหมนะ
ผิดครับ
ที่จริงไม่มีตังค์
ใช่ครับ ไม่มีตังค์
รัฐบาลนะครับได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็พลตำรวจเอกสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมนะครับ สั่งการให้ ร่วมบูรณาการกับหน่วยที่เกี่ยวข้อง ยิ่งในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่ง จะต้องมีการสกัดกั้นการลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนใน ทางบชปส.จึงได้ร่วม ท่านผู้แทนจากกองกำลังผาเมืองชก.ชัยยานุภาพนะครับในส่วนของทหาร ของตำรวจ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะครับท่านรองผู้บัญชาการมานะครับ เพื่อแชร์ในเรื่องข้อมูลการข่าวคือ DEA ของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้มาร่วมนะครับวันนี้ยังมีจังหวัดด้วยนะครับ ท่านป้องกันจังหวัดเชียงที่เห็นคือตั้งแต่ช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมามีการจับกุมได้เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้เรามีการแถลงผลการปฏิบัติ2คดีนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นที่ แม่แตงนะครับแล้วก็เชียงดาว มีผู้ต้องหา2คน แล้วก็กำลังจะลำเลียงยาเสพติดทั้งหมดนะครับยอดรวมของทั้ง2คดีประมาณ 3,500,000 เม็ดนะครับปส.3 นะครับ โดยพลตำรวจตรีอดิตเจริญสวัสดิ์ได้สั่งการให้ทางผู้ใต้บัญชานะครับแล้วก็ทางหน่วยร่วมปฏิบัติเนี่ยได้มีการ ร่วมกันนะครับในการเข้าสกัดกั้น แล้วก็ได้ผลการปฏิบัติมา2เคส ส่วนเรื่องรายละเอียดจะขออนุญาตให้ทางท่านแม่ทัพน้อยที่3นะครับได้กล่าวในเรื่องของการปฏิบัติกับผู้สื่อข่าวครับ
ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมเองก็มาพร้อม กับภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านยาเสพติด ก็คือหน่วยบัญชาการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือที่ 35 ที่มีหน้าที่ วางแผนอำนวยการประสานงานและก็บูรณาการในเรื่องของการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด เชียงรายน่านและพะเยา 25 อำเภอชายแดน ซึ่งเราก็จะ ร่วมมือดำเนินการสกัดกั้น ซึ่งผลงานบางส่วนที่มันเล็ดลอดไป หนีไปประเทศที่ 3 แต่ผมอยากบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย มันได้สะท้อนมาจะเป็นมิติในเรื่องของการสกัดกั้น มิติของเรื่องการปราบปรามขยายผล มิติของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ปีที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาเดียวกัน 1 เดือนกับอีก 13 วันเนี่ย ยาเสพติดเราจับได้เกือบ มากกว่า 50 ล้านเม็ด ไอซ์ใน 1,368 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเดียวกัน 1 เดือนกับอีกการทำงานที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ ทุ่มเท ของภาคีเครือข่ายที่เราได้ทำงานร่วมกัน ก็จะบอกทุกคนว่า 60% ที่เรา ทำงานมาเนี่ย ผลสำเร็จ มันไม่ได้เกิดจากเจ้าที่เลย มันเกิดจากพี่น้องประชาชน ที่ได้แจ้งข่าวสารที่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้นะครับว่าช่วงนี้ก็ ดูจากสถิติแล้วจะเข้าเทศกาลปีใหม่แล้วก็ ทำอย่างไรที่จะให้มันยาเสพติดนั้น มันลดน้อยลงไป เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันทำลายความสุขของพวกเรา เราก็อยากให้ช่วง เทศกาลปีใหม่นั้นเราอยู่อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชน ที่รับฟังก็หากพบเห็นเรื่องของ ยาเสพติด ก็แจ้งเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ เจ้าที่หรือสำนักงานป้องกันแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดภาค 5 หรือภาค 6 แจ้งมาได้หมดนะครับ เราก็ดำเนินการ เต็มที่เพราะเดี๋ยวนี้ช่องเราจะได้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ที่นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่ายนะครับ ที่ยืนอยู่ในที่นี้ แล้วก็มีผลงานการจับกุมอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับก็ทั้งหลายนะครับ ถ้า ขอให้หยุดพฤติกรรมนะครับ เพราะว่า เรา ทำงานร่วมมือกันอย่างดี แล้วก็ จะทำงานหนักต่อไปครับ ขอบคุณครับ
2568 นะครับ กองกำกับการ2นะครับกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด3นะครับ ได้จะขึ้นมารับยาเสพติดนะครับในพื้นที่อำเภอแม่แตงนะครับ เราก็ได้ทำการสืบสวนนะครับ โดยกลุ่มเครือข่ายดังกล่าวนะครับ จะใช้รถบรรทุกตู้ทึบนะครับลักษณะมีช่องลับในตัวนะครับ ขึ้นเข้ามาลำเลียงในพื้นที่นะครับ เราก็ได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวนนะครับ ระหว่างการสืบสวนติดตามเนี่ยก็พบว่ารถนะครับ ก็คนขับนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ขับรถเร็วสลับช้านะครับ แล้วก็ขับวนไปวนมานะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยรู้ตัวนะครับ ก็เลยเข้าแสดงตัวทำการจับกุมนะครับ ตัวคนขับตัวผู้ต้องหาเนี่ยเสียหลักลงข้างทางนะครับ เราก็เข้าทำการจับกุมนะครับ ก็พบว่านะครับ มีคนขับนะครับเป็นชื่อนายนะครับ สุรเชษฐ์นะครับ มากับแฟนนะครับ ก็ซักถามนายสุรเชษฐ์นะครับ ก็รับสารภาพนะครับ ตัวนายสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เคยติดคุกคดียาเสพติดนะครับ ก็รับว่าได้รับการว่าจ้างนะครับจากเพื่อนนะครับ ซึ่งมีคดียาเสพติดนะครับ ตอนนี้หลบหนีอยู่ที่แนวชายแดนครับ เป็นตัวสั่งการนะครับ ให้มารับยาเสพติดล็อตนี้นะครับ การเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะออกหมายจับนะครับ ก็คดีนี้นะครับเราก็ทำการตรวจยึดยาบ้าได้นะครับ1,430,000 เม็ดครับ ก็เป็นแหล่งพักคอยในพื้นที่อำเภอแม่แตงครับ ครับผมแม่แตงนะครับ แล้วก็อำเภอเชียงดาวนะครับ หลายคดีนะครับ มีการรับยาเสพติดนะครับ ทั้งสองบริเวณนะครับ แล้วก็ลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในนะครับ ก็เมื่อวันที่ 30 สิงหานะครับ 68 นะครับ ก็มีการจับกุมนะครับยาบ้าครับยาบ้าประมาณ 4 ล้านเม็ดนะครับ ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานียาบ้า 5 ล้านเม็ดนะครับ ในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งสั่งในพื้นที่นะครับ อำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็อำเภอเชียงดาวนะครับ โดยพฤติการนะครับของยาเสพติดที่เข้ามาพักคอยในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ก็จะมีการลำเลียงนะครับ จากพื้นที่แนวชายแดนนะครับ เข้ามาทางอำเภอเวียงแหงและอำเภอเชียงดาวนะครับ เดินข้ามมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขึ้นเอารถนะครับขึ้นไปรับ แล้วก็นำมาพักคอยนะครับ ในพื้นที่ตอนในนะครับ ในพื้นที่อำเภอ แม่แตงแล้วก็อำเภอเชียงดาวอย่างที่ว่านะครับ เราก็เลยมีการสืบสวนขยายผลนะครับ ว่าจุดพักยาเสพติดนะครับ อยู่ตรงบริเวณใดนะครับ จากหลาย ๆ เครือข่ายนะครับจนกระทั่ง เราระบุแน่ชัดแล้วนะครับว่า ยาเสพติดเนี่ยเข้าไปพักคอยที่บ้านแม่คณิงนะครับ ซึ่งเป็นบ้านบริวารของบ้านแม่อ้อในหมู่8ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ เอายาเสพติดลงไปนะครับ พอเราทราบ ข้อมูลดังกล่าวนะครับ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ 2568 ที่ผ่านมาหน่วยร่วมนะครับ ทั้งทหารตำรวจนะครับ ฝ่ายปกครองนะครับปปสภาค 5 นะครับ ก็พื้นที่นะครับบ้านแม่คณิงนะครับ ที่แม่อ้อในนะครับ พบยาเสพติดนะครับ มีการซุกซ่อนอยู่ในสวนลำไยนะครับ โดยมีการ มีนะครับกิ่งนะครับลำไยปกคลุมไว้นะครับ อยู่ในถุงดำนะครับ ก็ มีการขยายผลครับถึง เจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเพิ่มก็พบว่านะครับพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนานะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับทางป่าไม้เนี่ยเขาก็อนุญาตให้กลุ่มชนเผ่านะครับ เข้าไปทำประกอบอาชีพปลูกพืชผลทางการเกษตร ซึ่งจุดที่เราพบนะครับเป็นสวนลำไยนะครับ ก็จะบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีทั้งสวนลำไยนะครับ ป่าข้าวโพดนะครับ ซึ่งบริเวณพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งพักยาเสพติดนะครับครับแล้วรีซอร์บ้านแม่กะนิงนะครับ ซึ่งกลุ่มรีซอร์ดังกล่าวนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ กับกลุ่มรีซอร์ทั้งพื้นที่ชายแดนนะครับ แล้วก็กลุ่มลำมาพักคอยนะครับ เป็นบ้านกลุ่มรีซอร์บ้านแม่ขนิงนะครับ ก็เป็นใครนะครับ ก็จะมีการทำการสืบสวนขยายผลนะครับ ผู้เกี่ยวข้องต่อไปครับ ปรากฏนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับ ช่วยอธิบายลักษณะข้างบนหน่อยว่าเป็นยังไง
ถ้าเป็นเดิมมันก็จะมาถึงตรงนี้ แต่ว่า พอ ดัดแปลงมาเป็นช่องลับก็เอาของใส่เซฟเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือยิงหมดเหมือนกัน ลักษณะก็คือว่าเมื่อไปถึงปลายทางที่ ลักษณะเซฟ ตัวนี้ครับ วันนั้นที่เราเจอยาเสพติดเราจะเจอประมาณนี้ จำนวนยาเสพติดประมาณ 1.4 ล้าน แต่ถ้า ยาเสพติดจะประมาณ 5 ล้านได้ครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นอำเภอที่อยู่ในเป้าหมายอยู่แล้วครับ 25 อำเภอชายแดน ซึ่งเราก็ดำเนินการ เอ็กซเรย์ทั้งหมดตามมาตรการสกัดกั้นปราบปรามขยายผลรวมไปถึงการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยเราทำทั้งหมดครับ ทุกมิติครับ
นะครับทั้ง ผู้สั่งการแล้วก็ผู้ที่รอรับนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลครับซึ่ง ทุกครั้งที่มีการจับกุมเนี่ย เมื่อได้ระยะเวลาแล้วก็ได้ข้อมูลเราก็จะมีปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นยึดทรัพย์ต่อไปครับ คนร้ายก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะนำยาเสพติดให้ถึงปลายทาง ในทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องอาศัย วิธีการทุกอย่างนะครับทั้งการสืบสวนในหลายประเด็น ตลอดจนที่สำคัญก็คือการข่าวนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดรถทุกคันตรวจได้งั้นการข่าวจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นตัวส่งเสริมในเรื่องการข่าวนะครับขอบคุณ เคยครับได้มีการพยายามแต่ว่าครั้งนี้ก็ถูกทางเจ้าที่จับได้ครับ
ก็โรงงานก็อยู่ ตรงข้ามเป็นของ ในพื้นที่ของหมู่นาโกนะครับก็รู้ว่าเป็นของ พันเอกจลอบุ นะครับซึ่งเราก็ต้องสืบสวนดำเนินการต่อไป
อันที่จะใช้ก็คงจะไม่สามารถเปิดเผยได้ เพียงแต่ว่าเราสามารถดำเนินการแล้วยัง สามารถร่วมบูรณาการกับหน่วยภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นคนของระบบเราทำงานกันเต็มที่ไม่มีหยุดหย่อนนะครับ เพื่อให้ได้ ตัวการสำคัญแล้วก็ขยายผลให้ถึงที่สุด มีการยึดทรัพย์ทำคดีฟอกเงิน แล้วก็จะทำให้ในแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยให้มีการขายได้ ยากขึ้นไปอีก ลดการดีมานทำบำบัดด้วย เพราะเรื่องยาเสพติดต้องครบวงจร แล้วก็จะนำเรียนว่าเรามีความร่วมมืออันดี และมีความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติให้สอดคล้องต้องกันนะครับ หน่วยทุกหน่วย พร้อมปฏิบัติอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่ท่าน แม่ทัพน้อยที่3นะครับ ได้บอกว่าช่วงปลายปีเราคงต้องอีก เพราะว่าหน่วยต่างๆนะครับ เราก็ได้รับข้อมูลข่าวสารมาเหมือนกัน ว่าคงยังมีการลำเลียงจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เราก็จะคงสกัดมาให้เข้าไปสู่พื้นที่ชั้นในให้ได้มากที่สุดนะครับ ชาติพันธุ์หรือว่าเป็นประเภทไหนเราก็จับตาทุกกลุ่มนะครับ รวมถึงในเรื่องของการขยายผลด้วย ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในใครสั่งการระดับปฏิบัติกับการสั่งการไงเราคงต้องเอาให้หมดทั้งกระบวนการ ก็ต้องดุดันครับ โทษแล้วดูเรื่องปริมาณยานะครับ ก็อยากจะให้มีความเข้มข้น แล้วก็โทษรุนแรงมากขึ้น ก็คงจะต้อง ล้อกันตามไปทุกฝ่ายนะครับ ว่าเราจะทำไงให้มันเด็ดขาด แล้วก็จริงจัง ให้มากขึ้นเรื่อยๆ ส่งพัสดุต่างๆ ทั้งมีแบรนด์ไม่มีแบรนด์ หรือตั้งขึ้นมาเองตามร้านขายของชำเนี่ย เราจะเข้าไปตรวจสอบพิสูจน์ทราบนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีกล้องวงจรปิด แล้วก็มีชื่อแล้วก็รายละเอียดของผู้ส่งนะครับ ให้เรียบร้อย ไม่งั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบ ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนไปด้วย เพราะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการส่งของทางพัสดุกันมากขึ้นนะครับ ไม่ให้หลุดไปถึงการส่งออก หรือเข้าไปในชุมชน เพราะฉะนั้นทุกเครือข่ายเราต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นแม้เม็ดเดียวในชุมชนก็ก่อให้เกิดอันตรายแล้วก็ความไม่ เรียบร้อยของบ้านเมืองสังคม เพราะฉะนั้นเราทำเต็มที่ทุกด้านครับ ไม่ว่ารายใหญ่รายเล็ก
การที่เรา
ที่ไม่ว่าจะสื่อถึงอะไรก็จะบอกสื่อถึงกลับไปด้วยว่าเราก็ไม่หยุด เราก็จะทำให้ได้มากที่สุด เรามีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง แล้วก็พร้อมกับ แรงกำลังใจจากประชาชนด้วย ตำรวจทหารปกครองปปส.นะครับ ไม่หยุดครับ ก็คงต้องทำไม่เลือกหน้า ไปถึงใครก็ต้องจับหมดนะครับ ท่านก็คงมีอะไรไหมครับ ความปลอดภัยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามีการจับกลุ่มสืบเนื่องจากการแจ้งเบาะแสเนี่ยเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ หมายเลขโทรศัพท์ 191 1599 นะครับของตำรวจ 1386 ของปปสนะครับสามารถแจ้งได้เลยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เราทราบเราจะไปหาเราก็ไปพิสูจน์ทราบไปสืบสวน แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายทุกประเด็นนะครับ
ไปทางพี่ผมไม่ได้
ทราบทราบ
เดี๋ยวจดทะเบียนในโตโยต้าด้วยนะโตโยต้าด้วยสี่ประตูอ่ะ
ทราบทราบก๊อต ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผ่านพี่ไปแล้ว
ใช่คันที่อยู่หน้า
ได้แล้วถ่ายครับ
ขอถุงมือได้ไหมขอถุงมือหน่อยด้วย ถ่ายยัง มีคนถ่ายไหม
ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่
ครับ
อ่ะ
ระวัง มันคมมันคมระวังขา ระวังขาระวังขามันคม
ใส่ถุงมือ
พี่เขา
อ่ะแงะเลย
กูเมาเลย
เอ้ยมีบัตรมีอะไรไหม น้องครับอยู่ในไหนนี่ปะ
เออนั่งอยู่ไหนไม่ต้องลุกนั่งนั่งนั่ง
ติดต่อแค่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เสียง
นี่
เข้าไปข้างใน
ไหนบ้างเซฟ
นี่หน้ามีมือ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังถ่ายอยู่
มัน น่าจะล้วงอาจจะไปแค่
เนี่ยจะแค่นี้
ใช่ใช่
มันน่าจะเปิดหลังคาไม่เพราะว่าตรงนี้มันมีไง
ตัวเปียกเลย
อย่าเขาไปง่ายเกิน ได้กะ
มีสองกล่อง กล่อง
<laughs>
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ รู้เจอไหม